เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พันค้อนร้อยหลอม ลีเหลาออกจากบ้านของติงหลิงต่างพุ่งตรงไปยังภูเขาลอยฟ้าของภาควิชาวรยุทธ์ราวกับพายุหอบหนึ่ง จากนั้นโถมเข้าไปในห้องสุดยอดสมาธิอย่างดุเดือด สภาวะสุดยอดสมาธิ กิจกรรมเซลล์สมอง สามร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงขีดจำกัด ในไม่ช้าจิตสำนึกของลีเหยาก็ปรากฏขึ้นในส่วนลึกของหอหลอมสวรรค์มันไม่รีรอรังเรแม้แต่ครึ่งวินาที พุ่งตรงไปยังมุมทางตะวันออกเฉียงใต้ทันที บริเวณนี้จัดวางไว้ด้วยชั้นหนังสือสองแถวเรียงซ้อนกัน อัดแน่นไปด้วยคัมภีร์เคล็ดวิชาฝึกปือสังขารทั้งสิ้น สภาพแวดล้อมของการหลอมสร้างในยุคโบราณนั้น เลวร้ายยิ่ง เตาหลอมไม่ได้มีระบบปิดผนึกที่ดีพอ มีโอกาสเป็นไปได้มากที่ไอความร้อนหลายพันองศา หรือไอพิษที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง จะรั่วไหลออกมาได้ทุกเมื่อเมื่อรวมกับกรรมวิธีในการหลอมสร้างที่ล้าหลัง ไม่ว่าจะเป็นการหลอมหรือการตีขึ้นรูป กระบวนการหลายอย่าง นักหลอมสร้างจะต้องดำเนินการด้วยตัวเองแทบทั้งหมด ดังนั้นอาจารย์หลอมสร้างในสมัยโบราณ ให้ความสำคัญกับการหล่อหลอมขัดเกลาสังขารมากเป็นพิเศษ เช่นเดียวกับช่างตีเหล็กสมัยโบราณ พวกมันมักจะสูงใหญ่กำยำราวกับม้ากับวัว แข็งแกร่งทรงพลังและทรหดอดทน หากไม่มีร่างกายที่แข็งแกร่งพวกมันจะสามารถยกค้อนหนัก สองสามร้อย จิ้นได้อย่างไร จะเข้าใกล้เตาหลอมที่แผ่ความร้อน หนึ่งพัน องศาออกมาได้อย่างไร หากเป็นเช่นนี้ยังจะมีหน้ามาเอ่ยถึงเรื่องการหลอมสร้างอันใด ดังนั้นชั้นแรกของหอหลอมสวรรค์รวบรวมเคล็ดวิชาฝึกปรือสังขารไว้เป็นจำนวนมาก หลีเหยากวาดตามองอย่างรวดเร็ว และยื่นมือออกไปหยิบคัมภีร์เคล็ดวิชาพันค้อนร้อยหลอม ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามเคล็ดวิชารับฝึกปือสังขารอันดับหนึ่งแห่งสำนักร้อยหลอม เคล็ดพันค้อนร้อยหลอม เป็นเคล็ดวิชาฝึกปรือสังขารที่คิดค้นขึ้นโดยเทียมูซันเหลิน เทียมูซันเหลินท่านนี้แม้ว่าจะไม่มีความสำเร็จในด้านการหลอมสร้างมากนัก แต่หากเอ่ยถึงสังขารร่างกายอันทรงพลังของมัน ก็เรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใคร ตามตำนานเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเกิดอุบัติเหตุในการหลอมสร้างเตาหลอมเกิดระเบิดอย่างรุนแรง ทำให้บริเวณห้องหลอมสร้างทั้งหมดถูกปกคลุมอยู่ภายใต้ไอร้อนที่มีอุณหภูมิสูงลิบลิ่ว เต็มไปด้วยหมอกพิษที่มีฤทธิ์ร้ายกาจ แม้แต่จินตันที่แข็งแกร่งยังไม่กล้าเข้าใกล้ ในเวลานั้นมีเพียงเทียหมู่ซานเหลินที่เพิ่งจะอยู่ในด่านจูจีขั้นสูงสุดเท่านั้น อาศัยสังขารร่างกายอันแกร่งกร้าวเกรียงไกรบุกเข้าไปในห้องหลอมสร้างเพียงลำพัง ช่วยเหลือสหายร่วมสำนักสามคนในคราวเดียวสร้างความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งสำนัก นับตั้งแต่นั้นมาเคล็ดพันค้อนร้อยหลอมก็กลายเป็นเคล็ดวิชาหลอมสร้างสังขารอันดับแรกของสำนักร้อยหลอมตามตำนานเล่าว่าเทียมูซางเหลินร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เล็กไม่เพียงแต่ไม่มีความสามารถในด้านการหลอมสร้างเท่านั้นมันไม่มีแม้แต่คุณสมบัติที่จะเข้าไปในห้องหลอมเหล็กในฐานะช่างตีเหล็กด้วยซ้ำแต่มันกลับเป็นผู้ที่ลุ่มหลงงมงายในศาสตร์วิชาหลอมสร้างเป็นอย่างยิ่งเมื่อมีเวลาว่างก็มักจะมานั่งอยู่หน้าประตูห้องหลอมเหล็กเพื่อชมดูอาจารย์และเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายหลอมตีสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเมื่อผ่านไปนานวันเข้ามันพลันเกิดความคิดว่า ในเมื่อเหล็กสามารถหลอมตีซ้ำๆเพื่อกำจัดสิ่งเจือปนออกไปอย่างต่อเนื่องช่วยเปลี่ยนโครงสร้างภายในให้แข็งแกร่งทนทานจนยากที่จะทำลายได้เช่นนั้นหากเป็นร่างกายเลือดเนื้อของมนุษย์เล่าหากสามารถหลอมสังขารร้อยครั้งหวดตีพันค้อนหล่อหลอมร่างกายของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช่จะกลายเป็นแข็งแกร่งทนทานสุดเปรียบปานเช่นเดียวกันหรือไม่ หากเป็นคนทั่วไปเกิดความคิดเช่นนี้เกรงว่าจะต้องรีบสลัดทิ้งไปจากใจในทันทีเพราะนี่เป็นความคิดที่โง่เขลาไร้เหตุผลที่สุดเทียมูซันเหลินกลับเป็นคนบ้าผู้หนึ่งมันพอบังเกิดความคิดก็ให้ปิติยินดียิ่งรีบเสาะหาเคล็ด ค้อนเหล็กด้ามหนึ่ง เลียนเยี่ยงวิธีการตีหลอมของเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องในยามตีเหล็กหวดฟาดร่างกายของตนเองโดยไม่ยั้งมือในตอนแรกแน่นอนว่ามันทุบตัวเองจนกระดูกแตกกล้ามเนื้อแหลกเละก็อักโลหิตออกมาสักครึ่งตัวถูกผู้อื่นหัวเราะเย้ยหยันเป็นตัวตลกใหญ่โชคดีที่สำนักร้อยหลอมไม่ใช่ค่ายสำนักดาดดื่นทั่วไปด้วยรากฐานอันลึกลับของพวกมันโอสถวิเศษที่น่าอัศจรรย์มากมายหาได้ไม่ยากนักนอกจากความเจ็บปวดและอาการบาดเจ็บบางประเภทแล้วไม่ว่ามันจะมีอาการหนักหนาสาหัสสักเท่าใดล้วนสามารถรักษาจนทุเลาหายดีได้เมื่อเป็นเช่นนี้เทียมูซางเหลินก็วางใจทุบตีตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่ย่อท้อหลังจากใช้เวลากว่าสิบปีในการเดาสุ่มทดลองมันถึงกับเริ่มก้าวเดินบนเส้นทางที่ไม่มีผู้ใดย่างเท้าไปถึงมาก่อน หนึ่งร้อยปีให้หลังจวบจนกระทั่งลาโลกไปเทียมูซานเหลินมุ่งมั่นขัดเกลาเคล็ดวิชาหล่อหลอมสังขารชุดนี้อย่างไม่เคยวางเว้นในที่สุดก็สร้างเป็นเคล็ดวิชาอภินิหารอันน่าอัศจรรย์เคล็ดพันค้อนร้อยหลอมตกทอดให้แก่คนรุ่นหลังตามที่เทียมูซันเหลินได้คุยโวโอ้อวดไว้ในหน้าคำนำของเคล็ดพันค้อนร้อยหลอมเคล็ดวิชาอภินิหารนี้เป็นหนึ่งไม่มีสองในใต้หล้าเป็นยอดวิชามหัศจรรย์ที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้คนผ่านการถูกทุบตีระหว่างการต่อสู้กล่าวได้ว่าการโจมตีของศัตรูเทียบเท่ากับการตีเหล็กด้วยค้อนการโจมตียิ่งทรงพลังเท่าใดก็จะยิ่งช่วยให้ผู้ฝึกวิชานี้เพิ่มความแข็งแกร่งเร็วขึ้นเท่านั้น ยอดวิชานี้เมื่อฝึกปรือถึงขั้นสูงสุดเลือดเนื้อร่างกายจะไม่ต่างจากสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินที่ไม่อาจทำลายได้แม้แต่เทพเจ้าหรือเคราะห์สวรรค์ยังไม่อาจทำลายได้แม้ว่าประโยคนี้จะอวดโอ้เกินจริงไปบ้างเพราะแม้ว่าเทียมมูซานเหลินเองก็ไม่ได้สำเร็จร่างคงกระพันที่ว่าเทพเจ้าหรือเคราะห์สวรรค์ก็ไม่อาจทำลายได้สุดท้ายยังคงล่วงรับไป อย่างไรก็ตามหลังจากฝึกปรือเคล็ดพันค้อนร้อยหลอมสำเร็จสังขารร่างกายจะแข็งแกร่งดุจเหล็กเหนียวแน่นคงทนปานเหล็กกล้าเพิ่มขีดความสามารถในการต้านทานการโจมตีนี่เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน ข้าสมควรฝึกปรือเคล็ดวิชานี้หรือไม่ หลีเหยาพึมพำอย่างครุ่นคิดนี่เป็นวิชารับหล่อหลอมสังขารอันดับแรกแห่งสำนักร้อยหลอมแน่นอนว่าเคล็ดพันค้อนร้อยหลอมย่อมไม่ใช่จะฝึกปรือได้โดยง่ายเกรงว่าจะต้องสิ้นเปลืองเวลาและแรงกายแรงใจจำนวนมากหากมันจะฝึกปรือยอดวิชานี้เพียงเพื่อหารายได้ไม่กี่คะแนนหน่วยกิตจากติงหลิงต่างก็ดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มค่านักมันอาจทำการดัดแปลงเตาหลอมไทเออให้เสร็จสมบูรณ์เร็วขึ้นอีกสักหน่อยจะได้หลอมสร้างอาวุธวิเศษนำไปแลกเปลี่ยนกับคะแนนหน่วยกิตจากบรรดาสหายนักศึกษาอย่างไรก็ตามเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งเป็นเพียงเตาหลอมขนาดเล็กมีกำลังการผลิตจำกัดยิ่งนี่ยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่ามันยังเป็นเพียงมือใหม่ผู้หนึ่งต่อให้มันจะสามารถหลอมสร้างได้สำเร็จทุกครั้งแต่สุดท้ายแล้วด้วยกำลังของมันเพียงคนเดียวจะหลอมสร้างได้สักเท่าใดกันยิ่งไปกว่านั้นผู้อื่นก็ไม่จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนกับมันเสียหน่อยทางสถาบันได้จัดให้มีช่องทางเปิดกว้างสำหรับนักศึกษาสามารถใช้คะแนนหน่วยกิตที่ต่ำมากแลกเปลี่ยนกับอาวุธวิเศษมาตรฐานจำนวนมากเพียงพอที่จะตอบสนองต่อความต้องการสำหรับการฝึกฝีมือในชีวิตประจำวันของพวกมัน อาวุธวิเศษมาตรฐานเหล่านี้บรรดาสำนักใหญ่ทั้งหลายได้ทำการแก้ไขปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลานับร้อยปีรูปแบบสุดท้ายที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันคือผลึกแห่งวิชาความรู้ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานคือความพยายามหยาดเหงื่อและโลหิตของอาจารย์หลอมสร้างอาวุโสนับไม่ถ้วนหลี่เหยาไม่มีความมั่นใจเลยแม้แต่น้อยว่าจะสามารถหลอมสร้างอาวุธวิเศษที่เทียบเคียงได้หรือแม้กระทั่งเหนือกว่าอาวุธวิเศษมาตรฐานเหล่านี้ได้ในทันที เมื่อลองวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้ว ท้ายที่สุดข้าก็ต้องไปยังส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่เพื่อล่าสังหารสัตว์อสูรเท่านั้น ด้วยเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งข้าสามารถหลอมสร้างอาวุธวิเศษรุ่นพิเศษเฉพาะเพื่อการใช้งานของข้าเอง แต่ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องเร่งขัดเกลาฝีมือของข้าให้ดีเพื่อที่จะได้ไม่เป็นตัวถ่วงของกลุ่ม ดังนั้นข้าต้องฝึกปรือเคล็ดพันค้อนร้อยหลอมแม้ว่าวิชานี้จะไม่ได้ช่วยให้พลังฝีมือของข้าร้ายกาจขึ้นแต่ก็สามารถเพิ่มความทนทานและความทรหดอดทนของข้าได้เป็นอย่างมากซึ่งเท่ากับช่วยเพิ่มอัตราการอยู่รอดของข้าในสนามรบต่อให้ข้าไม่อาจต่อสู้กับสัตว์อสูรได้แต่อย่างน้อยข้าก็จะไม่ตายด้วยการโจมตีครั้งเดียวของสัตว์อสูร สำหรับนักหลอมสร้างผู้หนึ่งนั่นไม่ใช่ว่าเพียงพอแล้วหรอกหรือ หลีเหยาเติบโตขึ้นมาในสุสานของวิเศษซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายถึงชีวิตในทุกขณะจิตในใจมันเพาะสร้างเป็นความรู้สึกไม่มั่นคงชนิดหนึ่งอยู่ตลอดเวลาแม้ว่ามันปรารถนาที่จะเป็นปรมาจารย์หลอมสร้างแต่ก็ไม่เคยเชื่อว่ามันจะสามารถปกป้องตัวเองได้ด้วยอาวุธวิเศษเพียงอย่างเดียวสองครั้งที่กะปะทะกระบวนกับติงหลิงตังทำให้มันตระหนักซึ้งถึงความห่างชั้นระหว่างตัวมันกับยอดฝีมือที่แท้จริง อาศัยพลังฝี ฝีมือของข้าในยามนี้แม้ว่าจะเพียบพร้อมไปด้วยอาวุธวิเศษที่มีอานุภาพร้ายกาจแต่หากต้องเผชิญหน้ากับผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีขั้นต้นก็มีแต่จะถูกบทขยี้อยู่ฝ่ายเดียวและลึกเข้าไปในทุ่งร้างใหญ่สัตว์อสูรที่มีพลังมากยิ่งกว่าผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีขั้นต้นก็มีอยู่มากมายเหลือคณานับ เพื่อการพัฒนาในอนาคตข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเพิ่มพูนขีดความสามารถในการต้านทานการโจมตีเสียก่อน เมื่อคิดได้เช่นนี้ลีเหยาพกพาความมุ่งมั่นตั้งใจเข้าสู่โลกของเคล็ดพันค้อนร้อยหลอม วุบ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 กระแสความคิดมากมายนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากม้วนคัมภีร์ผสานรวมเข้ากับจิตสำนึกของลีเหยาสลักแผนภาพโครงสร้างร่างกายและแผนผังการโคจรพลังปราณไปตามจุดเส้นชีพจรลงในจิตวิญญาณของมันเคล็ดความสำคัญของพันค้อนร้อยหลอมอยู่ในคำว่าสามระดับชั้นคือชั้นภายในชั้นกลางและชั้นภายนอกชั้นภายในหมายถึงระดับชั้นของอวัยวะภายในร่างกายผู้ฝึกจะต้องทำความเข้าใจกับโครงสร้างภายในของวัตถุดิบประเภทสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดิน เก้าสิบเก้า ชนิดสร้างจินตภาพว่าตนเองเป็นสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินทั้ง เก้าสิบเก้า ชนิด จินตนาการว่าตนเองกำลังผ่านการตีหลอมขจัดสิ่งเจือปนทุกชนิดออกจากร่างกายเพื่อให้โครงสร้างของร่างกายแข็งแกร่งทนทานขึ้น ชั้นกลางหมายถึงพื้นผิวของร่างกายเคล็ดความสำคัญคือการกระตุ้นจุดชีพจร หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดทั่วร่างเมื่อยามเมื่อเผชิญกับพลังโจมตีอันเกรี้ยวกราดของศัตรูจะต้องชักนำพลังทำลายล้างไปยังจุดชีพจรทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนให้เป็นพลังที่จะใช้ชำระล้างกล้ามเนื้อเปลี่ยนไขกระดูกหล่อหลอมร่างกายใหม่ตั้งแต่รากฐานและเคล็ดความที่สำคัญที่สุดก็คือชั้นภายนอก ผู้ฝึกจำเป็นต้องเร่งเร้าพลังปราณปลดปล่อยออกไปภายนอกร่างและสร้างให้เป็นโครงสร้างกันกระแทกแบบพิเศษนอกจากใช้ลดทอนพลังทำลายล้างของการโจมตีแล้วยังต้องสามารถกระจายพลังไปยังจุดชีพจรหนึ่งร้อยแปดสิบจุดอย่างสม่ำเสมอไม่เช่นนั้นศัตรูมิใช่คนปัญญาอ่อนในระหว่างการต่อสู้ย่อมจะต้องรวมรั้งพลังทั้งหมดเพื่อจู่โจมทำลายส่วนเล็กๆจุดเดียวไหนเลยจะช่วยท่านกระจายพลังโจมตีออกเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนและส่งไปยังหนึ่งร้อยแปดสิบจุดชีพจรของท่านในเวลาเดียวกันนี่ไม่ใช่การนวดกดจุดเสียหน่อย ใช้พลังปราณของตัวเองสร้างเป็นโครงสร้างกันกระแทกช่วยกระจายพลังโจมตีของศัตรูให้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสายนี่ก็คือเคล็ดความสำคัญที่สุดหากปราศจากเบาะรองกันกระแทกที่ว่านี้ หมัดระเบิดของติงหลิงตังก็จะต่อยใส่ร่างกายข้าโดยตรงชีวิตแทบจะหลุดลอยในหมัดเดียวไหนเลยจะช่วยให้ร่างกายหล่อหลอมสังขารอันใดได้ เบาะรองกันกระแทก เบาะรองกันกระแทกหลีเหยาขมวดคิ้วมุ่นหลีเหยาพบว่าโครงสร้างกันกระแทกที่เทียมูซันเหลินนำเสนอนั้นซับซ้อนเกินไปมันจะต้องเร่งเร้าพลังปราณออกจากร่างกายแล้วแปรสภาพให้เป็นมวลอากาศขนาดเล็กนับหมื่นราวกับขดลวดสปริงเล็กๆผุดขึ้นทั่วร่างกาย เมื่อถูกต่อยด้วยหมัดของศัตรูพลังหมัดนั้นจะถูกขดลวดสปริงพลังปราณนับหมื่นแบ่งแยกเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสายอย่าว่าแต่หนึ่งร้อยแปดสิบสายกระทั่งกระจายออกเป็น หนึ่งพันแปดร้อย สายยังเป็นไปไม่ได้แน่นอนว่าพลังทำลายล้างย่อมจะลดลงถึงระดับต่ำสุดไม่เพียงแต่ไม่อาจสร้างความเสียหายต่อร่างกาย ยังสามารถนำไปใช้ในการฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรอีกด้วยปัญหาคือ อาศัยพลังฝึกปือด่านเหลียนชีขั้นที่สี่ของหลี่เหยาความสามารถในการควบคุมพลังปราณของมันนั้นเรียกได้ว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินเป็นไปไม่ได้ที่จะเบ่งพลังปราณออกเป็น หนึ่งหมื่น สายแล้วทำให้แต่ละกลุ่มกลายสภาพคล้ายขดลวดสปริงเล็กๆจัดเรียงตามรูปแบบกฎเกณฑ์ที่แน่นอนบางประการ จะได้ล้อเล่นแล้วกระทั่งผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีขั้นสูงสุดก็ไม่แน่ว่าจะสามารถควบคุมพลังปราณได้ละเอียดอ่อนถึงเพียงนี้เคล็ดวิชานี้ไม่เหมาะสำหรับลูกศิษย์ใหม่สักนิด มีหน้าเล่าแม้จะกล่าวว่านี่เป็นเคล็ดวิชาหล่อหลอมสังขารอันดับหนึ่งแห่งสำนักร้อยหลอมแต่ในความทรงจำของโอเยจือนอกจากเทียมูซันเหลินแล้วกลับมีอีกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ฝึกวิชานี้ที่แท้เป็นเช่นนี้เองไม่น่าแปลกใจแม้แต่น้อย ไม่ถูกต้องหากเป็นเช่นนี้เทียมูซันเหลินในตอนเริ่มต้นจะฝึกฝนได้อย่างไร หลี่เหยารูปคางคุ้นคิดอยู่เป็นเวลานานก่อนที่จะนึกถึงความเป็นไปได้ประการหนึ่ง คาดว่าในตอนแรกเทียมูซานเหลินได้ฝึกฝนตามแนวทางของเคล็ดวิชาอันดัดดื่นจำพวก วิชาระฆังทองคุ้มกาย วิชาภูษาเหล็ก และวิชาสิบสามพิทักษ์มาก่อน ต่อมาในภายหลังมันคิดค้นวิชาใหม่โดยบังเอิญ กลายเป็นปรมาจารย์ที่แท้จริงของคนรุ่นหนึ่ง เมื่อมันเขียนคัมภีร์เคล็ดวิชาเพื่อที่จะทิ้งชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ แน่นอนว่าย่อมไม่อาจบอกความจริงทั้งหมด ไม่เช่นนั้นหากบอกกล่าวไปตามความสัตย์ที่จริงแล้วเคล็ดพันค้อนร้อยหลอมของเรานั้น พัฒนามาจากวิชาระฆังทองคุ้มกาย และวิชาภูษาเหล็กจะให้มันเอาหน้าไปไว้ที่ใด แน่นอนว่าจำเป็นต้องเขียนอย่างลี้ลับคลุมเครือให้ถึงที่สุด ทำให้ยากจะเข้าใจมากที่สุด เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าตัวมันเป็นยอดฝีมือที่ลึกล้ำเหนือธรรมดา นี่นับเป็นความเคยชินที่ไม่ดีในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรโบราณ ผู้บำเพ็ญตนโบราณเมื่อเขียนคัมภีร์เคล็ดวิชาเพื่อตกทอดแก่คนรุ่นหลัง มักชมชอบเขียนด้วยถ้อยคำที่พิสดารพันลึก ยากจะเข้าใจได้ ซึ่งสามารถอธิบายได้ด้วยประโยคเดียว พวกมันไม่ได้เขียนเป็นภาษามนุษย์ หลังจากไตร่ตรองอยู่ชั่วขณะ หลี่เหยาพันฉุกใจคิด เคล็ดความสำคัญในการฝึกฝน เคล็ดพันค้อนร้อยหลอม อยู่ที่เบาะรองกันกระแทก แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นโครงสร้างหมื่นขดลวดสปริงของเทียมูซานเหลินเสียหน่อย แค่หาวิธีสร้างเบาะรองกันกระแทกแบบอื่นได้ก็พอ ในยุคนั้น เทียมูซานเหลินสามารถคิดถึงโครงสร้างของขดลวดสปริง ก็นับว่าน่าอัศจรรย์มากแล้ว แต่ในยุคปัจจุบันของเรายังมีโครงสร้างการกระแทกอีกมากมายหลายชนิด ลีเหยาเป็นนักหลอมสร้าง โครงสร้างการกระแทกเป็นแนวคิดที่สำคัญอย่างยิ่งในวิชาหลอมสร้าง หลายเดือนมานี้มันร่ำเรียนหลักสูตรวิชาหลอมสร้างขั้นสูง รู้จักโครงสร้างการกระแทกแบบมาตรฐานนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตาม หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว มันพบว่าโครงสร้างการกระแทกแต่ละชนิดนั้นซับซ้อนมาก ไม่ใช่สิ่งที่ผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีขั้นที่สี่ เช่นมันจะสามารถจำลองได้ด้วยการควบคุมพลังปราณ เบาะรองกันกระแทก ชนิดที่เรียบง่ายและพื้นฐานที่สุด หลีเหยาระดมสมองคุ้นคิดอย่างหนัก ทันใดนั้นคล้ายมีเสียงระเบิดปังดังก้องในส่วนลึกของจิตวิญญาณ มันคิดออกแล้ว นั่นคือถุงลมนิรภัย ถุงลมนิรภัยที่ติดตั้งไว้ในกระสวยบิน กระสวยบินโดยทั่วไปนั้นมีความเร็วสูงมาก หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น มีโอกาสเสียชีวิตสูงยิ่ง ดังนั้นผู้ผลิตกระสวยบินจะติดตั้งถุงลมนิรภัยจำนวนมากไว้ในกระสวยบิน ในสภาวะปกติ ถุงลมเหล่านี้จะพับซ่อนไว้ในที่ลับตา แต่ทันทีที่เกิดการชนจะพองตัวในชั่วพริบตา ขยายใหญ่ได้นับร้อยเท่าเพื่อจุดประสงค์เดียว ป้องกันแรงกระแทกให้แก่ผู้โดยสาร